สวัสดีจ้ามื้อนี้เฮาสิมาเปิดกล่องชิงโชคได้จ้ะ ไปชิงโชคคือคือไป จับฉลากงานสอยดาว ของเพิ่งจะส่งมาฮอดเมื่อเช้านี่ เฮาสิมาเปิดเบิ่งว่าข้างในมีหยังแหน่เนาะจ้ะ หนึ่งอย่าง เอสเต้ ลิปสติกของเอสเต้จ้ะ อย่างที่สอง เครื่องสำอางจ้ะ นี่ของเครื่องสำอาง อย่างที่สาม Perfect Set ว่าสันเพิ่นว่าอันนี้ก็คือแปรง แปรง โอ้ นี่คืออะไร อย่างสุดท้ายคือ เอสเต้ อันนี้ก็ของเอสเต้ อันนี้ก็คือพวกเครื่องโลชั่น เป็นครีม เป็นโลชั่นที่ก่อน แล้วเอาก็สิมาแกะเบิ่งในอันนี้ ว่ามี อะไรอีก อันนี้คือ อันนี้คือลิปสติก Chanel Chanel พะนะเพิ่นว่า เบิ่งกันนะ อู้สีงามเลยจ้ะ สีงามถึกใจขนาดเลย แล้วก็มี อีหยังไง แนวแต่งตา แนวทาตา แล้วก็จะมี ที่ทาขอบตา สวยงาม มีแต่สีมักๆทั้งนั้นเลย สีบอสีไม่จัดจ้านเกินไป สีเรียบง่าย อันสุดท้าย คือกล่องสุ่มนะจ๊ะ เอิ้นว่ากล่องสุ่มก็ได้เด้นี่ เฮาก็สุ่มเนาะ เฮาสุ่ม ซื้อสิบดอลคุ้มค่าอีหลีจ้ะ อุ้ยน่ารัก สิใส่ได้บ่น้อ เป็นเพิ่นเอิ้นอีหยังนี่กำไลแขนบ่ น่ารักนะคะ เฮาสิมาแกะอันนี้เบิ่งได้จ้ะ ลิปสติกสีสวยๆด้วยจ้ะ ลิปสติกสีสวยมาก อันนี้ก็ลิปสติก อันนี้ลิปกลอสด้วยจ้ะ สีสวย มีแต่สีถึกใจทั้งนั้นเลย อย่างที่สามอยู่ในกล่องลิปสติกเอสเต อันนี้คือ ที่เขียนขอบปาก นี่ก็สีสวยจ้ะ อันนี้ก็คือแปรง Perfect Set พะนะ อืมมันมีกระเป๋าอันนี้ให้นำกระเป๋าแนวใส่แปรง เซตแปรง สีน่ารักน่ารัก อันนี้มาอันนี้กะ เซตเครื่องสำอาง สวยงาม มีแปรงปัดแก้มให้พร้อม แปรงบักอย่างใหญ่เลย แล้วก็มีที่ปัด อ๋อนี่อย่างที่ทาตาป่ะ งามนะจ๊ะ มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ jumbo bronzer คนนะคนว่า นี่จะเครื่องสำอาง ชิงโชคสิบดอลลาร์ได้ทั้งหมดนี่นะจ๊ะสิบดอลลาร์ อ่าเปิดเป็นบอนอบาน อันนี้ก็คือแนว อย่างนี้รองพื้น อันใหญ่คักใหญ่แน่ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี่สิบดอลลาร์นะจ๊ะ ทองหนึ่งสลึง สวยงาม ใส่ได้พอดีเลยจ้ะนะคะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะจ้า พ้อกันคลิปหน้าได้จ้า ถ้ามันไผมากคลิปวิดีโอนี่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องครัวไทยในเด้อจ้า
One.